สวัสดีครับโซเชียลแคมสวัสดีทุกท่านครับ โอ้ผมไม่นึกไม่ฝันว่าชั่วชีวิตนี้จะได้มารีวิวเกี่ยวกับเครื่องสำอางเพราะว่าสมัยก่อนนะถ้าว่าเป็นดาราหน้าปลวกดาราหน้าปูดนี่ต้องนึกถึงโชเล่ดอกกระโดนเท่านั้น และผมไม่คิดว่าหน้าผมจะมาหาอีกแล้วเพราะว่าอายุก็60แล้วอะครับแต่ว่าอยู่ๆก็มีบริษัททีดูดีไทยแลนด์ส่ง BB ครีม เนี่ยตัวเนี้ยครับมาให้ผมลองใช้ผมก็ใช้ไป จากผิวสองสีเมื่อก่อนที่ว่า เน้นไปทางดำมากกว่าแล้วจากน้ำตาลเลยเน้นไปดำกลับมาขาวใสอย่างเนี้ยเห็นไหมครับผมใช้ไปประมาณ เดือนกว่าแล้วครับแต่วันนี้ก็เลยเห็นใจเขาครับเพราะว่าเขาอุตส่าห์ส่งมาให้ฟรีๆก็เลยจะสาธิตให้ท่านดูครับและจะบอกว่า ผู้หญิงใช้ดีแล้วผู้ชายก็ใช้ดีเหมือนกันครับอย่างผมเนี่ยนะนี่ ขนเพียบเลย ขนทั้งนั้นเลยแต่ว่าพอทาแล้วมันไม่ติดขนนะสิครับมันเป็นครีมกันแดดกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ กันความดำมากล้ำกลายใบหน้าเราด้วยครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะครับก่อนอื่นมาเอาออกมาจากกล่องแล้วนะครับนี่เอาออกมาจากกล่องจริงๆนะครับเพราะในกล่องนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมเอาออกมาเมื่อกี้ครับ นี่เอาออกมาจากกล่องแล้วก็ อันดับแรกครีมเขาไม่ได้ทำให้เราคนเดียวใช่ไหมครับเขาก็ต้องทำไว้หลายตลับเพราะฉะนั้นเราต้องเขย่าเขย่าบีบมันหน่อยเขย่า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 เสร็จก็ เอาออกมา ทานี่เป็นครีมสีชมพูครับแต่ต้องใช้ประหยัดเพราะฉะนั้นผมซื้อ แต่ว่าชุดก่อนนั้นเขาให้ฟรีครับแต่นี่ผมซื้อขอประหยัดหน่อยอันดับแรกนะครับผมจะทาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทาตามนี้ เพราะว่ามันจะกันแดดเนี่ยผมอาบน้ำเสร็จใหม่ๆเลยพอดีเลยทาเดี๋ยวผมขอดูกระจกด้วยนะครับทาเนี่ย โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ จากคนที่ว่าผิวแบบ คือผิวสองสีครับแต่ก็หนักไปทางดำด้วยครับ กลับดูดีอะครับกลับมันเป็นคนผิวใสบางคนยังคิดเลยว่าโอ้ยอายุ60แล้วมาดูดีเอาตอนแก่เนี่ยดูนะครับทา มีหลายคนบอกนะครับว่า ผิวคนเราอะถ้าทาแล้วอย่างผิวคอเนี่ยถ้าทาแล้วลูบลงอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เนื้อหย่อนยานผมก็เลยต้องลูบขึ้นอย่างเงี้ยครับลูบขึ้นอย่างนี้ จากเมื่อกี้ท่านเห็นแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทาให้ดูเลย ดูนะครับ ขนครับขน ลูบไป ทาได้หมดครับเพราะว่ามันกันแดดโอ้ยอากาศเมืองไทย รู้อยู่นะครับ ตับแลบครับ ความร้อนครับเวลาออกไปตับแลบถ้าไม่ดูแลรักษาผิวเผลอๆเขาแบบมะเร็งผิวหนังถามหาด้วยเพราะฉะนั้นกันแดดไว้ดีผมเพิ่ง มารักสุขภาพตอนแก่ครับ เนี่ยผมทาแล้ว โอ้ ลื่นมากเลยครับไม่เหนียวเหนอะหนะเลยเนี่ย ขนาดดูเหมือนว่ายังเป็นเนื้อครีมอยู่เลยนะครับแต่มันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยอะครับ นี่ขนเยอะนี่ขนเยอะแต่ว่าไม่ติดขนเลยครับดูสิครับมันจะลื่นไปหมดเลย นะ ประหยัด ถ้าบีบใหม่ก็ได้ครับแต่ว่าประหยัดดีกว่า เพราะเขาให้มาชุดหนึ่งชุดแรกเนี่ย แล้วทีนี้พอไอ้หลอดนี้มันหมดผมก็ซื้อใหม่เองทีนี้เพลงไม่ใช้ดีก็เลยต้องประหยัดนิดหนึ่งเพราะหลอดนี้ซื้อเอง ลื่นมากเหมือนทาแป้ง ทาแป้งเปรียบเทียบกันดูได้เนี่ย ยังไม่ทา เห็นไหมครับ ขึ้น เห็นไหมครับแต่ทางนี้ก็เดี๋ยว เพิ่งทานะครับทาอันนี้ก่อนแล้วก็จะทาหน้า แต่หน้าผมไม่อยากจะทาเยอะเท่าไหร่เพราะว่า ตอนที่ว่าครีมมันมาให้ผมใหม่ๆตอนนั้นเนาะผมไม่รู้ไงผมก็ทาแต่หน้าอย่างเดียวทาเยอะมากจน หน้ากับตัวคนละสีเลยผมก็เลยงงตอนนั้นผมไม่รู้ผมนึกว่าเขาให้ทาหน้า คือเขาบอกว่าเป็นครีมกันแดดที่ก็เอ๊ะก็หน้าเราเสียนี่สงสัยเขาส่งมาให้ทาหน้าแน่ๆเลย ก็ทา ที่ไหนได้หน้าดูสิครับ หน้าจะกลับขาวเดี๋ยวผมจะทาหน้านะครับ ทาให้ดูว่าทาหน้าก็ เดี๋ยวทาเยอะ เสียดายครับของก็ดีไม่ต้องเยอะครับ อ้าวมาโชว์เลยครับนี่ ผมเพิ่งจะตัดผมใหม่ๆด้วยโชว์กัน
ผมเพิ่งจะตัดผมใหม่ๆด้วยโชว์กัน ก็จะทาให้ดูผมอันดับแรกผมจิ้มหน่อยๆเองครับ ผมเกลี่ยหน้าผากก่อนนะครับทำเหมือนทาสีบ้านทาข้างบนลงข้างล่าง ทาให้หมดนะครับไม่เดี๋ยวมันจะไม่เสมอกันผิวเวลาช่วงที่ว่าเมื่อครีมมันทำงานเต็มที่ประมาณสัก ผมใช้ไปเดือนกว่าหน้าขาวแล้วก็ประมาณนั้นนะครับ2 อาทิตย์ขึ้นไปครีมเริ่มเห็นผลมากมายเนี้ยเดี๋ยวหน้ามันก็จะไม่เสมอกันคือมันเป็นด่างๆเดี๋ยวขาวไม่เสมอกันก็ทาหมดเลยไม่อันตรายด้วยครับเนี่ยขนาดเบ้าตาที่ว่าเนื้ออ่อนเขาบอกอย่าทาผมก็ทาครับ
มันเป็น กันแดดดีมากเลย ขาวเหมือนกันไหมครับ <laughs> ทั้งหน้าทั้งตัวครับ หูครับหูมันไม่อันตรายทาได้เลย หูครับหูมันไม่อันตรายทาได้เลย คือถ้าเราไม่อยากให้หน้าเราไปเลยครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเราอยากให้ทุกอย่างมันขาวไปให้หมดก็ทาไป นะครับ แทบไม่น่าเชื่อครับ ผมคิดว่าอายุบั้นปลายชีวิตนะ60 ปีอย่างไงหน้าผมจะไม่ดูดีขึ้นอีกแล้วในชาตินี้ <laughs> กลับมาดูดีได้ แต่คุณไม่ได้เดี๋ยวท่านที่ดูอยู่หาว่านี่เหรอดีแล้วคือว่าจะบอกให้รู้ว่าเมื่อก่อนผมแย่ที่สุดแย่กว่านี้ครับ ถ้าว่าดาราหน้าปลวกดาราหน้าปูนต้องโชเล่คนเดียวเท่านั้นครับคนอื่นไม่มีครับแต่ตอนนี้มันกลับดูดีขึ้น เพราะผมเหมือนทาแป้งเลยครับ และบอกด้วยนะครับสำหรับคนมีหนวด ไม่ต้องกลัวครับมันไม่ติดขนครับ ทาแล้วดูหน้าเป็นฝรั่งขึ้นเยอะนะ คือจะบอกว่าหน้าขาวเลยครับ มันมี หลายเขาเรียกว่าหลายอะไรหลายอย่างที่เขาส่งมาให้ผมไม่รู้แต่ว่าผมจริงๆผมใช้แต่อันนี้ อันนี้ ใช้อันนี้อันเดียวอันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยเพราะว่า ก็แค่ใช้อันเดียวก็ประทับใจแล้วแต่เพราะว่าเห็นว่ามีทั้งทาหน้าทาตัวแล้วก็มีราคาด้วยมั้งครับ ผมมาเลือกไอ้299 <laughs> มันถูกดีครับตอนแรกได้ฟรีมา ตอนที่เขาส่งมาผมงงครับผมว่าอุ้ยเอาแล้วใครมาเล่นงานผมแล้วเพราะว่า หน้าตาอย่างผมไม่เคยเจอเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะผมเคยใช้มาสารพัดแต่มันไม่หายครับ ผลของการที่ว่า ตอนที่ว่าเป็นสิววัยรุ่นนะครับแกะบีบไม่พอใช้กระเซาอะไรแงะใช้ครีมหนีบหนีบจะเอาหัวมันออกมาให้ได้เงี้ยก็เลยหน้าผุพังหมดเลย ก็ทำยังไงก็ไม่หายแน่นอนครับตอนนั้นก็ อาบน้ำมันคือ สบู่ติดไม่หมด สบู่ล้างออกไม่หมดมันเป็นคราบ จริงๆครับผม ประทับใจนะ กันแดดเราไม่ได้ขาวว่า หวังให้หล่อหวังให้อะไรหรอกเรากันไว้กันแค่กันว่า อย่าให้แมลงมากล้ำกลายแค่นั้นเอง เพราะแมลงผิวหนังมันจะมากับ แสงแดดจ้านี่แหละครับเนี่ยผมทาไปสองมือแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่าทางนี้ได้มันนิดเดียว เพราะว่าไม่อยากจะบีบครีมแล้ว เพราะว่าผมยังไม่ออกไปข้างนอกไงถ้าออกข้างนอกผมจะทาเต็มที่เหมือนกัน
เหมือนกันเลยครับหน้ากับผิวครับเหมือนกันเลยกันแดดนะครับทีนี้ก็แต่งผมนิดนึงอุตส่าห์ตัดผมใหม่ด้วย
ได้ไหมครับ แนวอย่างนี้ อย่าลืมครับ BB ครีมของ T ดูดีไทยแลนด์ครับ เป็นของบริษัท T ดูดีไทยแลนด์ชื่อ BB ครีมทาหน้าทาตัวกันน้ำกันเหงื่อที่สำคัญที่สุดคือกันแดดครับ ลองดูนะครับ กันน้ำกันเหงื่อที่สำคัญที่สุดคือกันแดดครับ ลองดูนะครับ